สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับ อันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมีหนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ดูดวงดวงในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะครับเรื่องการงานได้ไพ่สามถ้วยนะครับ เอ่อสามถ้วยเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับ เป็นไปได้ว่าในเดือนเมษายนเนี่ยคุณอาจจะมีการเฉลิมฉลองในทีมในบริษัทเกี่ยวกับความสำเร็จที่ได้ทำร่วมกันมานะครับ เป็นไพ่เรื่องการงานที่ดีทีเดียว การเงินห้าเหรียญนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องการเงินที่ติดขัด แล้วก็เอ่ออาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินแล้วก็ไม่พอใช้ไม่คล่องตัวในเดือนเมษายนนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยจริงๆน่าจะถูกโฉลกคุณผู้หญิงนะครับ เพราะว่าไพ่ Emperor เนี่ยขึ้นมาเหมือนกับว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยจะได้พบ คนถูกใจหรือพบรักกับคนที่มีอำนาจเป็นคนที่มีบทบาทอิทธิพลสำคัญ มีฐานะในทางสังคมที่ดีหรือเป็นถ้าในองค์กรก็เป็นผู้นำองค์กรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็อาจจะถูกโฉลกของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูงก็จะพบโชคดีเรื่องความรักนะครับสุดท้ายสี่ดาบเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมันหมายถึงว่าสี่ดาบเป็นไพ่พักฟื้นนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีชาวราศีสิงห์บางส่วนที่เพิ่งไม่สบาย แล้วก็อยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่นะครับ ยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรที่ลุยๆมากนักนะครับ ก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ